สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2024 นะครับ ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกา 41 นาทีนะครับ เที่ยงคืน 41 นาทีนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 8 ประจำฤดูกาล 2024-25 นะครับ วันที่ 21 จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างสุดๆเลยครับวันนี้ 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ เตะ 2 ทุ่มตรงนะครับวูฟแฮมตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โหหืดขึ้นคอครับแมนซิตี้กว่าที่จะยิงประตูชัยได้ต้องเป็นนาทีที่5 90 บวก 5 นะครับแหม ก็ ทำให้วูฟแฮมตัน แพ้คาบ้านไปอีกหนึ่งนัดนะครับด้วยสกอร์1-2นะครับแต่วูฟแฮมตันเล่นดีครับมาตั้งรับได้ดีมากเลยรอสวนรอสวนสวนได้เห็นผลเลยครับ แมนซีมาแบบ แอดมินว่าหยาบๆครับมาแบบหยาบๆนะครับไม่ละเอียดพอนะครับไม่ละเอียดเลย ก็แต่ก็โชคดีครับเก็บ3แต้มนี้ได้ทำให้ขึ้นนำ ชั่วคราวได้สักประมาณสัก 1 2 3 ชั่วโมงก็ยังดีครับอ่ะคู่ที่2นะครับลิเวอร์พูลนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ก็เพิ่งจบไปตะกี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้2-1ครับ ด้วย สกอร์นี้ถือว่า แอดมินถือว่าโอเคครับ ทั้งคู่นี้เล่นแบบรัดกุมมากนะครับรัดกุมมากนะโดยเฉพาะลิเวอร์พูลนะครับเล่นรัดกุมเลยปล่อยให้เชลซีเล่นว่างั้นเถอะครับ ก็รอสวนแล้วก็ได้ผลนะครับซาร่ายิงจุดโทษ แล้วก็เคอร์ติสโจน วิ่งสอดเข้ามายิงประตูชัยนะฮะ จอห์นสันนะครับ ทำประตูตีเสมอก่อนที่เคอร์ติสโจนจะยิงประตูที่2ในนาทีต่อมานะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูง ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ยาวไปถึงอาทิตย์หน้าเลย ก็สรุปตารางคะแนนดังต่อไปนี้เลยครับผม ลิเวอร์พูลนะครับนำเป็นจ่าฝูงแข่ง8ชนะ7แพ้1นะครับขออภัยนะครับสะดุดนิดนึงก็เป็น21แต้มนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ ที่2แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง8ชนะ6เสมอ2นะครับยังไม่แพ้นะครับมีอยู่20แต้มนะครับ ตามด้วยอาร์เซนอลนะครับที่แพ้บอร์นมัธมาเมื่อ วันก่อนเนี่ยแข่ง8ชนะ5เสมอ2แพ้1นะมีอยู่17แต้มเท่าเดิม แอสตันวิลล่านะครับแข่งอยู่ที่4นะครับแข่ง8ชนะ5เสมอ2แพ้1นะครับมีอยู่17แต้มนะครับ ตามด้วยไบรตันนะครับลำดับที่5แข่ง8ชนะ4เสมอ3แพ้1นะครับมีอยู่15แต้ม เชลซีนะครับแข่ง8ชนะ4เสมอ2แพ้2แพ้ลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับมี14แต้มอยู่ที่6นะครับ ตามด้วยสเปอร์นะครับแข่ง8ชนะ4เสมอ1แพ้3นะครับ13แต้มนะครับตามด้วยลำดับที่8นิวคาสเซิลนะครับ แข่ง3ชนะ แข่ง8ชนะ3เสมอ3แพ้2มี12แต้มนะครับ ลำดับที่ 9 คือฟูแล่มนะครับแข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับมีอยู่ 11 แต้มนะครับ บอร์นมัธนะครับแข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 11 แต้มนะครับล่าสุดในบอร์นมัธไปชนะปืนใหญ่นะครับเปิดบ้านชนะปืนใหญ่ไป 2-0 นะครับ ลำดับที่ 11 นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 11 แต้มนะครับอ๋อแมตช์นี้เล่นดีนะครับแมตช์นี้เล่นดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องชมเชยนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับ อันดับที่ 12 นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแข่ง 7 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 1 มีอยู่ 10 แต้มเดี๋ยวพรุ่งนี้ ดวลกับ คริสตัลพาเลสนะครับเหลือ 1 คู่นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ เป็นคู่ดึกเป็นคู่เดียวนะครับนี่เป็นเตะดึกเลยนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ลำดับที่ 13 แข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 10 แต้มนะครับตามด้วยเลสเตอร์นะครับ แข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 9 แต้มนะครับ เวสต์แฮมนะครับ แข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 8 แต้มนะครับ ตามด้วยเอเวอร์ตันนะครับลำดับที่ 16 แข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 8 แต้มเท่ากับเวสต์แฮมเลยครับอิปสวิชนะครับแข่ง 8 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 4 แต้มนะครับตามด้วยคริสตัลพาเลสนะครับที่จะดวลกันกับฟอเรสต์ในวันพรุ่งนี้นะครับแข่ง 7 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 3 แต้มนะครับ เซาท์แฮมป์ตันและก็วูฟแฮมป์ตันทีมละ 1 แต้มนะครับ ก็อยู่ลำดับที่ 19 และ 20 นะครับของเซาท์แฮมป์ตันและวูฟแฮมป์ตัน พรุ่งนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับคู่ถือว่าดึกอยู่ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับรายละเอียดการแข่งขันและโปรแกรมต่างๆที่ผ่านมาในอาทิตย์นี้แอดมินเอาไว้ในสไลด์ที่ 2 cover ด้วยนาที 1 นาทีติดตามรับชมกันได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอให้หลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตื่นขึ้นมาก็ให้ได้เงินหมื่นเงินแสนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ